ต่อไปท่านโพธิสิทธิ์ โพธิสิทโธนิมนต์ครับ
ขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติเที่ยงปฏิบัติตรงพระองค์นั้น ขอน้อมกราบคารวะพระท่านพระครูด้วยความเคารพอย่างสูง ขอน้อมกราบคารวะอุชาบินบนธีรจิตโต โอกาสอาวุโส เจริญธรรมญาติโยมแล้วก็เด็กๆที่ตั้งใจประพฤติดีทุกทุกคน วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันขึ้นห้าค่ำเดือนแปดปีชวดนะ อาตมาสมณะโพธิสิทธิ์โพธิสิทโธ ก็ได้มาร่วมงานรำลึกถึงโยมแม่พลับพลึงนะ ที่จากไปนะเป็น โยมแม่ของโยมภูลศีลนะ ผู้ที่ ได้จากไปเนี่ยจากไปวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะ ในมงคล สามสิบแปด ข้อที่ ยี่สิบห้า ก็คือกตัญญูจะเอตมังคนุตตมัง การกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีนะ การทำบุญคืออะไร บุญไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะต้องสั่งสมมาแต่บุญก็คือการชำระกิเลสออกจากจิตจากจิตวิญญาณของเรานี่เรียกว่าได้เป็นการได้ทำทำบุญที่แท้จริงในพุทธศาสนานะ แล้วก็ วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยถ้าในกุมารปัญหาเนี่ย เลขสองเนี่ยหมายถึงอะไรเลขสองก็หมายถึงนามกับรูปนะถ้าเราเป็นชาวพุทธเนี่ย เราก็ต้องรู้จัก นามแล้วก็รูปรูปก็คือสิ่งที่ถูกรู้ นามก็คือ นามก็คือตัวรู้ตัวที่รู้สภาวะต่างๆนะนี่ก็คือเลขสอง ส่วนเลขห้าในกุมารปัญหาก็หมายถึงห้าก็คืออินทรีย์ห้าพละห้า อินทรีย์ห้าพละห้าก็คือกำลังนะมีอะไรมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานะ ศรัทธาครูบาอาจารย์ก็บอกว่ามีศรัทธาก็คือมีความเชื่อถือเชื่อมั่นมีความเชื่อฟังเชื่อถือเชื่อมั่นนะ เชื่อเชื่อฟังก็คือปฏิบัติตามนะนะ วิริยะ วิริยะก็คือมีความเพียรความเพียรที่หมายในที่นี้นี่ ไม่ใช่ว่าความเพียรที่แสวงหาลาภยศสรรเสริญแต่เป็นความเพียรในการลดละกิเลส แล้วก็มีสติ สติสติในที่นี้ก็คือเราเป็นชาวพุทธจะต้องมีสติในการที่ทำอะไร ไม่ให้ผิดจากศีลห้า คิดก็ให้ถามว่าเอ๊ะเราคิด ผิดศีลห้าหรือไม่นะแล้วหรือว่าเราจะทำอะไรก็ต้องให้ถามตัวเองทุกครั้งว่าเราทำผิดศีลห้าหรือไม่ อันนี้ก็เป็นสติ ส่วนปัญญาปัญญาในที่นี้ก็คือรู้ความจริงในความเป็นจริงอันนี้ก็ เลขที่ โยมแม่พลับพลึงเสียชีวิตในวันที่ยี่สิบห้า ส่วน อายุของโยมแม่พลับพลึง ที่จากไปในครั้งนั้น อายุเจ็ดสิบสามปี เจ็ดสิบสามปีเนี่ยเลขเจ็ดเนี่ยในกุมารปัญหาหมายถึงโพชฌงค์เจ็ด โพชฌงค์เจ็ดก็คือ อาองค์เนี่ยก็เกิดด้วยการการเดินเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าก็คือมีสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะวิริยะปิติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขา สติสัมโพชฌงค์คืออะไร มีสติเป็นองค์แห่งการตรัสรู้ตรัสรู้รู้อะไรรู้กิเลสนะ ธรรมวิจยะธรรมวิจยะก็คือมีการวิจัยวิจารณ์แยกแยะกิเลส วิริยะก็คือนี่แหละมีความเพียรในการลดละกิเลส ปีติเมื่อเราทำได้แล้วก็จะมีการอิ่มใจนะ อ่าอิ่มใจยินดีก็เรียกว่าปีติ ส่วน ปัสสัทธิก็คือจิตที่สงบ แล้วก็มีอุเบกขาก็คือ การสามารถที่เราเองเนี่ย เกิดมาเป็นชาวพุทธเนี่ยก็ต้องมีพรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาก็คือมีจิตที่คิดที่จะสงสารเขากรุณาก็คือลงมือช่วย มุทิตาถ้าช่วยได้ก็ยินดีแต่ถ้าเราได้ทำอะไรแล้วกระทำแล้ว มันได้แค่นั้นแหละมันไม่ได้นะเราได้ลงมือทำเต็มที่แล้วเราก็รู้จักหัดปล่อยหัดวางหัดยอมนะ อย่าเป็นพรหมอย่าเป็นพรหมสามขาควรเป็นพรหมที่มีสี่ขาก็คือมีอุเบกขาด้วย นี่ก็คือความความหมายของเลขเจ็ดที่ โยมพระพึงได้ได้จากไปในอายุเจ็ดสิบสามส่วนเลขสามเนี่ย ในกุมารปัญหา
เจ็ดสิบสอง
เจ็ด เจ็ดเดี๋ยววะอ๋อเจ็ดสิบสามนะ
เจ็ดสามหรือเจ็ดสอง
อ่าอุปชาก็สงสัยว่าเอ๊ะ
เจ็ดสิบสองปี
อาอายุเจ็ดสิบสองหรือเจ็ดสิบสามโยมแม่พลับพลึงแต่อาตมาดูในบันทึกที่เมื่อปีที่แล้ววันเนี้ย ก็ก็มาแสดงธรรมก็กำหนดได้ว่าอา อายุเจ็ดสิบสามปี ถ้าถ้าเจ็ดสิบสามหมายเลขสามเลขสามในกุมารปัญหาเนี่ย ก็คือเวทนาสาม มีสุขมีทุกข์แล้วก็อุเบกขา การปฏิบัติธรรมเนี่ย ที่เป็นชาวพุทธที่ดีเนี่ยเมื่อเวลากระทบกับภาษาอะไรเนี่ยให้อ่านดูใจเรา ใจเราดูดหรือว่าใจเราผลัก ก็ทำให้ใจเราเนี่ยให้เป็นกลางๆในขณะที่เจอภาษานั้น ถ้าทำได้ดังนี้เนี่ยถือว่า เราเองได้ทำเป็นวิปัสสนาญาณในขณะที่ภาษานั้นๆวันนี้อาตมาก็มาปรารภธรรมในการจากไปหรือว่าพูดภาษาทั่วไปก็คือความตาย คำว่าความตายเนี่ยหมายถึงอะไร ต่อประโยชน์นะ ถึงแม้จะโยม โยมแม่พลับพลึงเนี่ยจะเสียชีวิตหรือว่าตายไปหลายปีแล้วนะลูกหลานก็ยังกตัญญูก็คือต่อประโยชน์ต่อประโยชน์ก็คือมาเสียสละก็คือมาลดละกิเลส มามาทำบุญบุญก็คือมาลดละกิเลสนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยโยมก็เสียสละแล้วอ่าวันเนี้ยคือ เสียสละมาร่วมงานก็คือทานบารมีใช่ไหม นี่ก็คือเป็นสัมมาทิฏฐิข้อหนึ่งในสัมมาทิฏฐิทินเขาเรียกว่าภาษาบาลีเรียกว่าทินนังทานมีผลนะ สองยิฏถังยิฏถังก็คือยันวิธี ยันวิธีเนี่ยก็คือการมาร่วมงานครั้งนี้เนี่ยก็มีการยันวิธีก็คือการแสดงธรรมนะ การแสดงธรรมก็คือยิฏถังส่วนหุตตังหุตตังคืออะไรหุตตังก็คือเราก็ต้องตรวจดูว่าเราเองเนี่ยในชีวิตมีความทุกข์อะไรมีกิเลสอะไร อ่าแล้วเราก็ตั้งศีลเพื่อที่จะกำจัดทุกข์นั้นกำจัดกิเลสนั้นอันนี้เรียกว่าหุตตัง ถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ยสัมมาทิฏฐิข้อที่สี่ก็คือสุขตะทุกตานังกัมมานังพลังวิกาโกก็คือทำดีดีทำชั่วชั่ว นะ แล้วก็ ข้อต่อไปก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยโลกเนี่ยมันจะมีอยู่แค่สองโลกเท่านั้นคนเราเกิดมาเกิดมาครั้งแรกก็คือโลกโลกียะก็คือคนโลกเก่า แล้วก็มีโลกใหม่โลกใหม่ก็คือโลกโลกุตระโลกโลกุตระก็คือโลกที่เราสามารถรู้จักกิเลสแล้วก็ลดละกิเลสได้ คนที่รู้จักกิเลสลดละกิเลสได้เนี่ยก็จะต้องมีมีศีลเป็นแม่แล้วก็มีปัญญาเป็นพ่อนะอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นคนโลกใหม่ แล้วเมื่อเป็นคนโลกใหม่แล้วเนี่ย เราเองจะเป็นคนโลกใหม่ได้เนี่ยต้องมีการเกิดทางโอปปาติกะคือเกิดทางจิตวิญญาณ การเกิดทางโอปปาติกะเนี่ยไม่ใช่เกิดทางเนื้อร่างกายเนื้อหนังไม่ใช่ว่าตายแล้วฟื้นขึ้นมามีจิตวิญญาณใหม่มาสวม อันนั้นยังเป็นเรื่องของเทวนิยมส่วนเรื่องของอเทวนิยมเนี่ยก็คือเกินการเกิดทางจิตวิญญาณ ที่มีศีลไม่เคยระลึกถึงว่าเราเองกำหนดเรื่องของศีลเราก็กำหนดเรื่องของศีลทำอะไรก็จิตใจก็ไม่ห่างไกลจากศีลอันนี้ก็เรียกว่าการเกิดทางจิตวิญญาณ เมื่อเกิดได้ดังนี้เนี่ย เราก็รู้ว่าสมณพราหมณ์ผู้รู้แจ้งโลกนี้โลกหน้ามีจริงแล้วก็ทำให้เรารู้แจ้งได้จริง ถ้าโยมมาร่วมงานได้เข้าใจในนัยยะ ของ อาตมาที่พูดถึงแม้แต่เลขยี่สิบห้าการกตัญญูกตเวทีหรือว่าเลขสองหมายถึงนามรูปหรือว่าเลขห้าหมายถึงอินทรีย์ห้าพละห้าเลขเจ็ดหมายถึงโพชฌงค์เจ็ดเลขสามหมายถึงเวทนาสาม แล้วก็ปฏิบัติได้ตามหลักของสัมมาทิฏฐิสิบเนี่ย โยมก็มาร่วมงานได้เป็นบุญทั้งผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นบุญแก่ตนแล้วก็ให้ผลแก่ขันธ์โดยแท้จริงอ่ะก็ปรารภธรรมไว้แค่นี้แล้วกันนะเอวังสาธุนะ